นี่คือต้นไม้ ต้นไม้แสนมีค่า ต้นไม้มีประโยชน์นานา กิ่งก้านใบช่วยให้ร่มเงา ลำต้นแข็งแรงทนทาน สัตว์และคนใช้สร้างบ้านรัง ลำต้นให้ดอกและผล เก็บกินอร่อยพวกเรา เก็บกินอร่อยพวกเรา นี่คือต้นไม้ ต้นไม้แสนมีค่า ต้นไม้มีประโยชน์นานา กิ่งก้านใบช่วยให้ร่มเงา ลำต้นแข็งแรงทนทาน สัตว์และคนใช้สร้างบ้านรัง ลำต้นให้ดอกและผล เก็บกินอร่อยพวกเรา เก็บกินอร่อยพวกเรา
สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับคุณครูโก้อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้คุณครูโก้นะครับจะพาเด็กๆไปเรียนรู้หน่วย ต้นไม้ที่รัก ถ้าพร้อมแล้ว เราไปท่องคำคล้องจองกันเลยครับ ไปกันเลย คำคล้องจอง ต้นไม้ที่รัก ต้นไม้ให้ร่มเงา ใบผลเอาเป็นอาหาร แผ่นไม้ใช้สร้างบ้าน เมื่อดอกบาน สวยงามตา สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ คุณครูโก้นะครับจะพาเด็กๆนะครับ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบของต้นไม้ การเจริญเติบโตของต้นไม้ ประโยชน์ของต้นไม้ และการดูแลรักษาต้นไม้นั่นเองครับ
ส่วนประกอบของต้นไม้ ใบ ใช้สร้างอาหาร ผล ห่อหุ้มเมล็ดใช้ขยายพันธุ์ ดอก ใช้สืบพันธุ์ ลำต้น ชูกิ่งก้านใบและลำเลียงอาหาร และราก ยึดลำต้นและดูดอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของต้นไม้นั่นเองครับ การเจริญเติบโตของต้นไม้ ต้นไม้เกิดจากเมล็ด พอเมล็ดโดนน้ำ ก็จะเกิดรากงอกออกมา และมีใบยอดอ่อนโผล่ขึ้นมา เรียกว่าต้นกล้า และหลังจากต้นกล้าได้รับน้ำและแร่ธาตุต่างๆจากดิน โดยรากทำหน้าที่ดูดอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆ ก็จะทำให้ต้นกล้าเติบโต มีกิ่งก้านใบ กลายเป็นต้นไม้ใหญ่มีดอกมีผลนั่นเองครับ ประโยชน์ของต้นไม้ ต้นไม้ทำให้อากาศบริสุทธิ์ ให้ร่มเงา เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ต่างๆ เราสามารถนำต้นไม้มาทำเป็นของใช้ได้ และนำมาสร้างบ้านได้ด้วยครับ การดูแลรักษาต้นไม้ เด็กๆต้องช่วยกันรดน้ำ พรวนดิน ใส่ปุ๋ย ถอนหญ้าที่ขึ้นตามต้นไม้ เพื่อให้ต้นไม้จะได้เจริญเติบโตนะครับ
หลังจากที่เราไปเรียนรู้หน่วยต้นไม้ที่รักกันมาแล้ว เด็กๆอย่าลืมช่วยกันดูแลรักษาต้นไม้ ให้ต้นไม้เติบโตขึ้นมาเป็นต้นไม้ใหญ่ เพื่อที่จะให้ต้นไม้สร้างอากาศบริสุทธิ์ให้เรานั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้คุณครูโก้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะครับ